ไม่ได้ต้องการเงิน ต้องการแค่เงินซื้อยา
เปียกน้ำเปียกเปียกเปียก
ผมมาจากจังหวัดแต่ผู้กำกับก็ตามมาอยู่
ใช้เอ่อใช้ให้ใช้หลังเรา ยังไงล่ะขายตำรวจมามาเลย เฮ้ยเอาขอบคุณตำรวจหน่อย โอ้ย นี่แหละนี่แหละ
รอให้อยู่รถ
ยอดจริงเลย มึงนี่สุดยอดจริง
ไอ้ห่ารอกู เห็นรถด้วย
หาข้าวมึงกินด้วยนะ
ไอ้แม่งเว้ย
หาข้าวมึงกินด้วยมึงยังเนรคุณเลย
หากิน
นี่สุดยอดจริง แล้วไอ้เสื้อกั๊กมึงไปไหนวะ เสื้อกั๊กปศุสัตว์เนี่ย
ก่อเหตุก่อเหตุมากี่ครั้งแล้วครับ
อ่า
เราชื่อวิทยาสุสุริยะสุริชัย
ใช่ครับ
นะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ออกหมายจับเรานะ ในความผิดฐาน
ว่ารถเสียล่ะ ไม่ว่าจอดอยู่ถนนแล้วลากเข้ามาใช่ไหม
แล้วสาเหตุที่ขโมยขโมยเพราะอะไรครับ ขอไม่ต่อนะครับ
เราทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ที่ให้การผู้กลับไว้
ครับ
ที่ครั้งแรกที่ไหน
ที่โคราชครับ
ที่โคราชเป็นร้านขายทำป้ายอะ
ครับ
ลักรถอะไร
กระบะครับ
กระบะ วีโก้
ครับ
แล้วเอารถเขาไว้ไหน
ก็ไปเปลี่ยนกับโตโยต้าวิทครับ
เอาเอาลักวีโก้ที่โคราช แล้วไปเปลี่ยนโตโยต้าวิทที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ
ไปลักรถโตโยต้าวิทที่กรุงเทพแล้วเอาวีโก้ไปเปลี่ยนที่นั่น
ครับ
แต่เราเอา อุปกรณ์ส่วนควบรถไปขายอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปลักโตโยต้าวิทที่กรุงเทพ แล้วเอาอะไรไปขาย วิทยุ
ครับ
ไปขายที่ไหน
ก็ จำไม่ได้ครับ
ที่ภูเก็ตหรือที่เอาไปภูเก็ต
ครับ
ใช่ไหม
ก็ระหว่าง
แล้วกลับมาลักอะไรอีก
ก็ที่ร้อยเอ็ดครับ
ที่ร้อยเอ็ด มาลักรถที่โตเอ่อที่ร้อยเอ็ด
ครับ
เป็นรถอะไรมาด้า
ครับ
มาด้าสี่ประตู
ครับ
นะแล้วเอารถไปไว้ไหนตอนนี้
ก็ได้คืนแล้วครับ
ได้คืนเอาเอาแต่อะไรไปเอาชิ้นส่วนไปขาย เอาภายในรถไปขาย แล้วก็ไปลักที่ไหนอีก โตโยต้าวีโก้ ที่ประจิน
ครับ
ไปซื้ออะไรไปซื้อทุเรียนอ่ะ
ครับ
ไปทำอะไรนะ ไปซื้อทุเรียน
ครับ
ที่ประจินแล้วไปเอารถขายทุเรียนเข้ามา
ครับ
รถ วีโก้ตอนเดียว
ครับ
แล้วเอาไปไหน
ก็ไปที่นามนครับ
เอารถขายทุเรียนตอนเดียวที่ประจินมาที่นามน แล้วเอาอะไรเป็น ในรถก็ไปขายบ้าง รถประจินเอาอะไรขายบ้าง วิทยุ
ก็มี อะไรครับ
อะไรรถ แล้วไปลัก ต่อที่นามน
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ อีซู
สีดำ
อีซูสีดำสี่ประตู นี่เป็นคันที่ห้าแล้วนะ แล้วก็มาลัก คันนี้
พี่เขา
รถเก๋ง
ครับ
ของสภ.เขาวง นะครับซึ่งทางตำรวจสืบทราบได้ชื่อนามสกุลแล้วก็เลยไปขอศาลออกหมายจับเราตรงตามนี้นะ
ครับ
เราเป็นบุคคลคนเดียวตามหมายจับนี้
ครับผม
นะให้การว่าอันนี้ลักยังไง นะ มาลักเอารถคันนี้เข้าไปมาลักยังไงตรงนี้มาบอกเขาไง
ก็มาขอยืมพี่เขาครับ
ทำทีมาขอยืมรถไปทำอะไร
ใช้กลอุบายเลยใช้กลอุบายมาหลอกนี่หว่า
ไปรับเมีย หลอกหลอกพี่เขาว่ารถพัง แล้วก็มาขอยืมรถไปรับเมียพี่เขาก็ใจดีให้ยืม
ก็เลย
แล้วผมก็ขโมยรถพี่เขาไป
เฮ้ยไม่ใช่บอกว่าจะ มาซื้อรถเนี่ยใช่ไหมเอาเมียมาซื้อทำการซื้อรถ
มาซื้อรถนั่นแหละ ครับ
จะมาซื้อรถ
ไปยืมตรงไหนวะเจตนาไม่ได้ยืมนี่เจตนา
ครับ
แล้ว
ขโมยชัดๆ
แล้วก็เอารถไอ้คันของนามนมาจอดไว้ทำให้เขาเชื่อใจ
ครับ ครับ
นะก็คือเอารถคันของของของที่นามนมาจอดแล้วรถคันนี้ไป
ครับ
เป็นคันที่ อ่าคันที่หกแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วไปลักที่ไหนอีก ขับไปรถเสีย
ตรงที่ปั๊มมันเติมน้ำมันให้ผิดครับ
ยังไง เติมน้ำมันผิดก็เลยไปลักมอเตอร์ไซค์ต่อที่ กุจิราใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน เอาไปแลกยา
ครับ
เหรอ แล้วที่ ไปเอารถหกล้อเขาที่ไปโดนจับเมื่อเช้านี่มันยังไง
ก็คือ ไม่มีรถหนี
ไม่มีรถหนี ก็เลยใช้รถหกล้อเลยเหรอ
ครับ
ไปบอกเขายังไง
ให้เขาไปส่งว่าจะไปซื้อผัก
ออกอุบายว่าให้เขาไปซื้อผาน
ครับ
ก็เลยขับรถเขาหนีไปเลย
ครับ
นะจนกระทั่งไปถูกถูกสภ.นาสีนวลสกัดจับ
ครับ
ปรากฏมีหมายจับของสภ.เขาวงนะตอนนี้